มาถึงแล้วก็มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมหรือเราเรียกสั้นๆว่าโครงการสู่โลกอารามนั่นเองซึ่งนักเรียนก็เคยมาเป็นประจำทุกปีเนาะ ทีนี้อยากให้นักเรียนทุกคนเข้าใจตรงกันแบบนี้นะคะทุกคนต้องนิ่งนะคะพิธีเปิดป.6 เป็นสายชั้นแรกนะคะค่อนข้างที่จะ ฉุกละหุกเล็กน้อยนะคะเมื่อเช้าก็มีปัญหาเรื่องไมค์นิดนึงแต่ครูชื่นชมนักเรียนมากเลย ครูจำได้ว่าตอนครูมาร่วมงาน สู่โลกอารามของสายชั้นป.5 นักเรียนไม่มีชุดขาวแบบนี้เลยใช่ไหมคะ ใช่ไหม แต่พอขึ้นป.6 นักเรียนพร้อมมาก นักเรียนสาธุให้ตัวเองหน่อย 1 2 3 สาธุ นะคะเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะคะคุณครูด้วย นะคะ ขั้นตอนของเราก็คือนะคะพอท่านประธานมาถึงนะคะเราก็จะให้นักเรียนทุกคนกราบท่านหลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีเปิดโดยท่านผู้อำนวยการนายธรรมนูญบุญงอกนะคะ ท่านก็จะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเราก็จะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะหลังจากนั้น ก็จะเป็นการอ่านคำกล่าวรายงานว่าขั้นตอนหรือว่าจุดประสงค์ของการมาเข้าค่ายในครั้งนี้ขอโทษค่ะมาเข้าโครงการในครั้งนี้เรามาเพื่ออะไรนะคะและหลังจากนั้นท่าน หลวงพ่อก็จะให้โอวาทก็จะเป็นพิธีเปิด เสร็จสิ้นแล้วก็จะมีการแนะนำคณะวิทยากร หลังจากนั้นก็จะเป็นท่านวิทยากรดำเนินการต่อในช่วงเช้าไป จนถึงเย็น ช่วงเช้าจะเป็นการบรรยายแล้วก็ดูสื่อดิจิทัลแล้วก็ภาคบ่ายก็จะเป็นการธรรมสัญจรก็คือเดินดูบริเวณวัดตามที่เราเรียนมาในวัดมีกี่เขตคะมีกี่เขต2 เขตนะคะก็จะไปดูว่าของจริงเป็นยังไงเขตพุทธาวาสเป็นยังไงเขตสังฆาวาสเป็นยังไงซึ่งมันอยู่ในตัวชี้วัดนะคะของป.6 เราซึ่งนักเรียนก็จะได้มาดูของจริงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือให้รู้ว่าวัดมีความสำคัญต่อศาสนาพุทธอย่างไรเวลาพูดกับพระเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรประเคนของพระทำอย่างไรซึ่งวันนี้ก็จะมีตัวแทนนักเรียนไปประเคนอาหารเพลนะคะให้กับพระเป็นการปฏิบัติจริงนักเรียนทุกคนก็จะได้ประสบการณ์ตรงนะคะ ค่ะ ก็มีความพร้อมแล้วนะคะสักครู่หนึ่งหลวงพ่อท่านก็จะเดินทางมาวันนี้เป็นสายชั้นแรกนะคะโครงการนี้จะมีต่อเนื่องกันทั้งหมด10 วัน ก็คือเริ่มวันนี้วันที่19 มิถุนายน นะคะไปสิ้นสุดวันที่30 มิถุนายน ซึ่งนักเรียนโชคดีมากเป็นสายชั้นแรกที่ได้มาร่วมรับธรรมะ นะคะแล้วก็ โชคดีมากที่หลวงพ่อท่านมาเป็นประธานเปิดให้นะคะ ขออนุญาต นี้ หลวงพ่อท่านเพิ่ง ฉันข้าวเช้าเสร็จเนาะท่านก็กำลังจะเดินทางมาพวกเราก็รอท่านสักนิดหนึ่งวัดป่าโยธาประสิทธิ์เป็นวัดธรรมกายนะคะวัดธรรมกายภาษาบ้านๆเรียกว่าวัดป่า ซึ่ง วัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะก็จะมี เครือข่ายที่ใหญ่กว่าก็คือวัดบุรพารามนะคะนักเรียนรู้จักวัดบุรพารามไหม ก็เป็นสายวัดป่าธรรมยุทธ์เช่น